นี่พี่ฝนรู้เปล่าว่าอัปเดตรถไฟใหม่อีกแล้วอ่ะ
อัปเดตเหรอ
ใช่แล้วอัปเดตมาเยอะมากเลยนะเนี่ย
โอ้ ไหนไหนขอดูหน่อย
แถมเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วนะปรับปรุงถึง9ครั้งด้วยกันเลย
โอ้อย่างนี้เราก็สามารถหาได้ง่ายขึ้นนะสิ
ใช่แล้วแถมรู้ด้วยว่าอัปเดตเก่าหรืออัปเดตใหม่ด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนว่ากี้เห็นอะไรสีชมพูชมพู
ไม่รู้เดี๋ยวจะไปตามหากันเอ๊ะ
อะไรเหรอ
นั่นรถไฟอยู่ข้างหลังอ่ะพี่ฝน
รถไฟวันนั้นไงรถไฟที่เขาเป็นคอยตามหาเราอ่ะ
รถไฟชูชูชาวนี่
ใช่แล้วใช่แล้ว
เดี๋ยวเราไปหาทางนู้นกันดีกว่าฝั่งนู้นน่าจะอัปเดตมาใหม่นะพี่เอกเจอแสงเรืองๆแล้วเนี่ย
แสงนั่นน่ะเหรอ
ใช่แล้วน่าจะต้องเป็นไข่สีฟ้าแหละ
ไข่สีฟ้าเลยเหรอ
เดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อน
ระวังระวังโอ้แย่แล้วแย่แล้วช่วยด้วย
ใจเย็นๆพี่ฝน
รถไฟตามรถไฟตามมาแล้ว
ตามตรงไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
ตามพี่ฝนมานี่ไง
มานี่เร็วๆพี่เอกเจอแล้วนี่ไงสีฟ้าจริงๆด้วย
เจออะไรเจออะไร เจออะไร
นี่ไงไข่สีฟ้ามาดูเร็วเข้า
ไหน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 
นี่ไง
โอ้โหอันนี้ไข่ Frozen เอลซ่าหรือเปล่า
ไม่รู้มีน้ำแข็งเกาะด้วยนะลองกดดูดีกว่า โอ้
ได้อะไรมา
อ๋อเดี๋ยวไม่ใช่เอลซ่าแล้วเป็นไข่แบบรถไฟที่โดนแช่แข็งโอ้อัปเดตใหม่ด้วยนะตัวนี้
โอ้ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะเนี่ย
ไหนขอดูหน่อยดิ
อ๋อนี่ไงเป็นน้ำแข็งจริงด้วย
โอ้น้ำแข็งจับอะ
ใช่แล้วโอ้โหเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยชอบชอบชอบ
เอาละงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันก่อนดีกว่าก่อนอื่นเราจะต้องเปลี่ยนตัวกลับก่อนนะ
เฮ้ยจะไปดูตรงไหนอีกอ่ะ
ไปดูนู่นพี่เอกเห็นตรงนู้นอยู่ตรงมุมนู้นอีกหนึ่ง
ไหนอ่ะ ไปเร็วเข้า
ดูดิเอ้ย
โอ้นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วเมื่อกี้เขาตามพี่ฝนมา
เฮ้ยเฮ้ยเขาตามพี่ฝนเขาตาม
เออ
หลบเร็วหลบหลบหลบโอ้
<laughs> หลบทำไมพี่ฝนอยู่ข้างล่าง
โอ้ย
ระวังระวัง
โอ้เขาตามแบบไม่หยุดยั้งเลยนะ
ใช่แล้วนั่นเขาหายไปแล้ว
เข้าไปก็ดีแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันต่อดีกว่านั่นไง
เจออะไรเหรอ
สีม่วงแล้วก็เป็นเปลือกสีดำอ่ะ
อ๋อนี่เป็นสีชมพูอ่ะ
อันนี้ชมพูเหรอ
ใช่แล้วสีชมพูนี่แบ็คพิง
ฮะ
เนี่ยแบ็คพิงอ่ะ
งั้นลองเปิด เขาจะทำเหรอไข่โอ้
โอ้
ชอบมากอันเนี้ยชอบมาก
นี่น่ารักมากเลย
โอ้อยากได้มาต้องนานแล้วกว่าจะหาเจออยู่ตรงนี้นี่เอง
อ๋อสวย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 
โอ้พี่เอกชอบอันนี้มากเลยอ่ะใบหน้าแบบได้อารมณ์มากเลยนะ
เมื่อกี้พี่ฝนเห็นอะไรที่หางตาด้วย
เห็นอะไรที่หางตาเด้อเหรอมีเหรอ
อ๋อมีข้างหลังข้างหลัง
พี่เอกเห็นอันนู้นน่ะนู่นตรงนู้นที่ฝน
ใช่แล้วข้างหลังนั่นแหละ
เขามีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรท่าเรือท่าเรือ
เรือโจรสลัด
ใช่จริงเหรอ
นั่นไงเห็นไหมมีใบเรือด้วย
นั่นไงอุ้ยเดี๋ยว
ไม่เหรอ
พี่เอกว่าจะต้องแบบมีไข่โจรสลัดแน่นอน
ไข่โจรสลัดเหรอ
ใช่ไหมรถไฟโจรสลัดนั่นไง
โอ้โหตื่นเต้น
เราไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นเนี่ย จะต้องค่อยๆย่องเข้าไปหรือเปล่า
ย่องเข้าไปทำไมแล้วก็เดินเข้าไปดิ
เอาก็รถไฟโจรสลัดเดี๋ยวมีโจรสลัดอะ
โจรสลัดเขาไม่อยู่แล้ว
อ๋อนี่ไงไม่มีแล้วมีแต่เรือเฉยๆอันนี้ออกสีน้ำตาลนะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ
เฮ้ยสวยอะใบเนี้ย เปิดเลย
ขอดูหน่อยละกันนะทุกคนว่า
ได้อะไรมา
หน้าตาโจรสลัดจะเป็นยังไง
อ๋อไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะ
อ้าวหาย
<laughs> เขายังทำหน้าไม่เรียบร้อยหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไงกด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 
อ๋อไหนอ่ะ
ขอดูติดหนึ่ง
นี่ไงแจ็คสเปโร่
เฮ้ ใช่เหรอ
เราไม่รู้
เดี๋ยวทำไมเป็นหน้าตาเหมือนเขาจะเป็นคนนะเขาเป็นใครไม่รู้งั้นเดี๋ยว
อันนี้พี่เอกแน่นอนเลย
ไม่ใช่แล้วพี่
<laughs> พี่เอกแน่นอนเลย
<laughs> งั้นเราไปหาไข่ใบอื่นกันต่อดีกว่าทุกคน
เฮ้ยเสื้อสวยนะนั่นน่ะ
ฮะ
เสื้อสวย
กำลังจะบอกอยู่เลยออกเสื้อใหม่
เสื้อสวยเห็นไหมบอกแล้ว
ออกเสื้อใหม่ออกเสื้อใหม่ <laughs>
เร็วเข้าข้างในมีอะไรมั่ง
โอ้โล่งมากเลยพี่ฝน
โล่งไม่มีอะไรเลย
ในนี้จะมีไม่มีนะ
ไม่มีไม่เห็นมีอะไรเลย
นั่นน่ะสิ งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่า
ข้างนอกมีอะไรมั่งอ่ะ
ข้างหลังมีไหมไม่มีอ่ะ
ไหนอ่ะ นี่ไงข้างบนนี้มีเปล่า
ไม่มีนี่พี่เอกซูมดูแต่ไกลแล้วก็ไม่เจอเลย
ไม่เจอเหรอ
นี่นี่ข้างบนมีพี่ฝน
มีอะไร
มีไข่ใบสีแดงแป๊ดแป๋อยู่อันหนึ่ง
ไหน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 
นี่เลย
โอ้โหนี่ของพี่ฝนแน่นอน
โอ้ข้างในก็มีโอ้โหเพียบเลยนี่อัปเดตมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ไงเหมือนของพี่ฝนเลยอะสีแดง
เหรอ
หน้างานสีแดง
นี่คือพี่ฝนนะ
ฮะ
ไข่ฟันหลอ
เดี๋ยว
ข้างในก็มีนะเนี่ย
เจออะไรมั่งเปล่า
เหมือนจะเป็นสีส้ม
อ๋อนั่นอะไรอ่ะ
นั่นรูปใครอ่ะ
น่าจะเป็นรูปรถไฟนะ เขา กำลังแอบมองเราอยู่
เฮ้ย ลองดูห้องนี้กันดีกว่าไหม
ห้องนี้มีอะไรมั่งเปล่า
โอ้
เจออะไรเหรอ
เดี๋ยวอันเหมือนลาวาเลยอ่ะ
โอ้รถไฟลาวางั้นเหรอ
ไม่มีละหมดละ
ไม่มีก็ไม่มีเราไปหาอย่างอื่นกันต่อ
งั้นเราไปข้างบนภูเขากันไหม
ข้างบนภูเขาเหรอ
ใช่แล้วเพราะว่ารอบนอกเนี่ยเรายังไม่เคยเดินทางเลย
เอางั้นก็นำไปเลยก็แล้วกัน
ใช่ไหมปกติเราไปแต่ข้างในเข้าวัดเข้าหมู่บ้านลองไปข้างนอกดูเผื่อเจอทางนู้นแล้วกันนะ
นั่นไงทางปูนนะต้องมีแน่นอน
ขอซูมออกมาดูก่อนนะทุกคน
นั่นน่ะทางปูนเลยพี่ฝนเห็นแล้ว
ไหนอ่ะ
ทางปูนไงปะโถไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นนะ
งั้นก็เดินไปข้างหน้าเดี๋ยวเจอเองอ่ะ
เดี๋ยวลองวิ่งไปดูก่อนนะ ดึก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 
เจอยังเจอยัง
ไม่เห็นมีสักใบ
มีนั่นไงล่ะข้างหน้าก็อยู่ข้างหน้านั่นน่ะ
พี่ฝนมั่วแล้ว
มั่วที่ไหนแล้วบอกว่าอยู่ข้างหน้านั่นไง
ไหน
หันกลับไปดูสิ
อ่ะ ไหนอ๋อเจอแล้วเจอแล้วต้นไม้บังเมื่อกี้ โอ้นั่นไข่ใบสีเขียวจะเป็นพี่เอกหรือเปล่าเนี่ย
สงสัยใช่เลยนี่ไงนี่ไงใช่จริงด้วย
เฮ้ยเขียวเขียวฟ้าฟ้าให้อันนี้
นี่ไงใช่
จริงเหรอเปิดดูดิ
เปิดแล้วเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมีเพื่อนตามโอ้ตกใจ
ฮะ
รถไฟวิ่งตามมา
เฮ้ยพี่เอกจำได้ตัวนี้เป็นตัวการ์ตูนตัวหนึ่งแต่นึกชื่อเขาไม่ออกอ่ะ
นึกไม่ออกเหมือนกัน
เอ้ยตรงนี้ก็มีแอบอยู่ตรงนี้สีฟ้าพี่ฝน
ว่านี่สีสวย
เฮ้ยนี่สีสวยจังเลย
เปิดเลยเปิดเลย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
หา <laughs> เดี๋ยวอันนี้ไม่รู้จักจริงๆนะใครรู้จักอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะเฮ้ยพี่เอกเห็นข้างบนแล้วก็เห็นข้างล่างด้วย
นี่ไงเขียวๆอยู่ข้างล่างเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเก็บข้างล่างก่อนโอ้
ระวังระวัง
โอ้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 
ตกน้ำไปตุยนะ
เลือดลดอ่ะรีบเก็บ
เก็บแล้วก็ขึ้นมา
นี่แล้วรีบขึ้นนี่อะไร
เฮ้ยอันนี้รู้
อะไรอ่ะ
ตะไคร่น้ำ
ฮะ
รถไฟตะไคร่น้ำ
รถไฟตะไคร่
ใช่แล้ว
<laughs> ใช่เหรอ
ก็เขียวๆไง
เอาตะไคร่น้ำกันตะไคร่น้ำ
เดี๋ยวโดดขึ้นไปเก็บข้างบน
นี่ข้างบนเก็บเฮ้
พิกกี้
รถไฟหมูพิกกี้
พิกกี้ผู้หิวโหย
เราพิกกี้หมูหิวเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้นึกถึงเลยไม่ได้ไปเล่นต้องนาน
มาเร็วเข้า
เดี๋ยวอ้อมมาถึงวัดแล้วไม่เจออะไรแล้วอ่ะ ตรงนี้มีไหมอ๋อนั่นไงนั่นไง
สีเขียวเหรอ
เฮ้ยสีเขียวฟ้าเหมือนของพี่เอกเลย
เปิดเลย
จะมีไข่เราโผล่เข้าไปบ้างไหมเนี่ย
นี่ไงโอ้โห skin มาใหม่เหรอ
ไม่รู้อะไรอ่ะ
skin มาใหม่น่าจะใช่นะ
อันนี้เดินอ้อมมายันหมู่บ้านแล้วน่าจะหมดแล้วมั้งพี่ฝน
เห็นเขาบอกว่าในหมู่บ้านมีบางอย่างด้วยนะขอบอก
ปัญหาคือ เดี๋ยวเจอแล้ว
เจออะไรเหรอ
อะไรไม่รู้มันเรืองแสง
เฮ้ยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
จะเป็นไข่ที่แบบเป็นวิญญาณผีรถไฟหรือเปล่านะ
เปิดเลยเปิดเลย
โอ้
โอ้เฮ้ยเจอแล้ว
โอ้ ว้าว
นี่ไงรถไฟผีสิง
อันนี้แหละที่เพกตามหา
หรือรถไฟวิญญาณ
รถไฟวิญญาณในที่สุดเราก็ได้รถไฟวิญญาณมาแล้วพี่ฝน
อ๋อสุดยอดไปเลยนะเนี่ย
โอ้สุดยอดแล้วนี่ตรงนี้ก็มี
โอ้แย่แล้วแย่แล้วพี่เอกพี่ฝนหล่นลงมาขึ้นไม่ได้
อ้าวแล้วกระโดดลงไปทำไมเนี่ย
เดี๋ยวมาใหม่ก็แล้วกันนะ
อยู่ตรงไหนเมื่อกี้ยังเห็นแสงเขียวๆอยู่เลยอะ
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างนั่นเจอแล้วโอ้นี่ลงทางไหนดีนะ
ลงไปแล้วรีบขึ้นนะขอบอก
โอเคโอเคฮึบฮึบฮึบได้แล้วได้แล้วโอ้โอ้เดี๋ยว
อันนี้อยู่ในคูน้ำ
อันนี้รถไฟเชเร็ก
ใช่แล้ว เด็ก
<laughs> กระดกลิ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องทำก็ได้
อยู่ไหนล่ะ
นี่อยู่ในหมู่บ้านเดี๋ยวพี่เอกกระโดดเข้าไปในหมู่บ้านแล้วกันฮึบ ฮึบฮึบ
เดี๋ยวพี่บอลตามไปนะ
มายังอ่ะ
กำลังวิ่งไป
เอามาเดี๋ยวพี่เอกรออยู่ในหมู่บ้านเดี๋ยวไปเปิดรถไฟทั้งหมดในหมู่บ้านกันนะทุกคน
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวขอส่องดูก่อนไม่มีแล้วว่ะ
หาเจอมั่งเปล่า
ไม่มีแล้วนะที่มองอยู่ด้านบนนี่ไม่มีแล้วสงสัยจะต้องลงไปในถ้ำหรือเปล่า
นี่ไงพี่ฝนมาแล้ว
เอาละมาดูกันซิว่าวันนี้เราได้รถไฟเจ๋งๆอะไรกันมาดูบ้าง
ไหนขอเปิดให้ดูหน่อยได้เปล่า
ได้ก่อนอื่นก็จะต้องทำการ เต้นก่อน
เต้นทำไม
<laughs> ไม่เต้นก็ได้แหมอ้าวเดี๋ยวเปิดดูรถไฟนะว่าได้อันใหม่อะไรมานะครับ
เดี๋ยวขอถอยห่างหน่อยก็แล้วกัน
ต้องถอยดิไม่ถอยไม่ได้นี่อันแรกที่เมื่อกี้พี่ฝนไปแล้วไม่เจอคืออันนี้
ไม่เจอที่ไหนแล้วพี่ฝนตกลงไปตุย
นี่ชะเล็กชะเล็ก
เด็ก
<laughs> ชะเล็กรถไฟชะเล็กชะเล็ก
อ๋ออันนี้สวยนะ
ดีไหมอ่ะ
เออสวยดีสวยดี
เดี๋ยวเปลี่ยนดูอันอื่นก่อนแล้วก็อันนี้รถไฟวิญญาณเนี่ยชอบมากเลย
อันนั้นอะไรอันนี้พี่เอก
อันนี้ ไม่ใช่อ่ะไม่รู้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอาใครรู้ก็เดี๋ยวค่อยมาคอมเมนต์แล้วกันนี่ชอบอันนี้สุดๆไปเลยรถไฟวิญญาณ
อ๋อ สวยมากเลยขอบอก
พี่ฝนเดินทะลุได้ด้วยนะเนี่ยดูดิ
จริงเหรอ
ใช่แล้วก็อันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
คือรถไฟอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะจำชื่อไม่ได้
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันน่ะเดี๋ยวใครรู้ก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะทุกคน เอาละไปดูรถไฟอันอื่นกันก่อน อันนี้ก็จะเป็น นี่
อันนี้อะไรเหรอโอ้
รถไฟ
โหนี่น่ากลัว
อันนี้หัวเขาแยกออกจากกันน่ะ
โอ้อย่างนี้ต้องพาไปซ่อมแล้วทุกคน
เดี๋ยวเราพาไปให้คุณลุงซ่อม อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย อันนี้มีกระโปรงด้วย
เฮ้ยใช่เหรอ
<laughs> มีกระโปรงอ่ะทุกคน
นี่กระโปรงหรือหนวดเนี่ย
กระโปรงกระโปรง
พี่เอกแยกไม่ออกแล้วอ่ะ
นี่ไงเป็นกระโปรงสีเหลืองอ่ะ
เอาละเดี๋ยวไปดูรถไฟคันต่อไปกันดีกว่า
มีหมูพิกกี้ด้วยไม่ใช่หรอ
นี่ไงหมูพิกกี้เฮ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้เห็นแม่เนี่ยหมูพิกกี้ผู้หิวโหย
โอ้โหนึกถึงตอนที่พี่ฝนวิ่งหนีหมูเลย
ใช่แล้ว <laughs> วิ่งหนีหน้าตั้งเลย
เราไปดูอันนี้กันต่อนี่รถไฟตะไคร่น้ำพี่ฝนน่ะ
ใช่แล้วรถไฟตะไคร่น้ำเมื่อกี้นี้
นาเขียว <laughs> เอาเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันนะทุกคนได้อะไรมาอีกเนาะ
เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีรถไฟอะไรแปลกๆมาด้วยไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วนี่รถไฟอันเนี้ยอันนี้เขาเป็นตัวการ์ตูนพี่เอกจำได้แต่จำชื่อไม่ได้อะ
จำไม่ได้เหมือนกันเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ที่เขาออกผจญภัยแล้วเขาถือดาบไปหนึ่งเล่มมีหมาตัวหนึ่งด้วยใช่ไหม
มีโบ้ด้วย
มีน้องโบ้ไปตัวหนึ่งแล้วก็อันนี้มีอะไรอีกเนาะ
หมดยังอ่ะมีเยอะนี่ไงนั่นไงปากอ้าปากอ้า
ใช่ใช่อยู่ไหนอะลืม
นั่นนั่นขวาขวาขวาบนบน
ปาก นี่อันนี้ชอบที่สุดเลยอยากได้มาต้องนานแล้ว
อันนี้รถไฟตกกระจาย
รถไฟ <laughs>
<laughs> อันนี้แหละทุกคนเท่
ใช่เลยชอบหน้ามากเลยเนี่ยมี Roblox มีหน้านี้ไหมอยากเปลี่ยนเป็นหน้านี้ด้วย <laughs> เอาละอันต่อไป อันสุดท้ายหรือท้ายสุด อันนี้
เนี่ยมีเยอะมากเลย ไหนอ่ะ
ไม่มีแล้วอ่ะพี่ฝน
อันนี้คือรถไฟที่เรายังหาไม่เจอเดี๋ยวคราวหน้าเรามาหาใหม่ก็แล้วกัน
นี่อันสุดท้ายก็ต้องเป็นอันนี้สินะอันที่แบบตั้งใจมาตามหามากๆเลยในคลิปนี้ก็คือรถไฟวิญญาณใช่ไหม
ใช่แล้วนี่ไงทะลุผ่านได้เนี่ยใสมากเลยขอบอก
นี่ทะลุมาเลยโอ้ สุดยอดไปเลย
โอ้วันนี้หาได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เอาละใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบุยบุย
บุยบุย
เสื้อเท่มากเลย